สีสันสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองสงขลาจับมือเทศบาลตำบลเกาะแก้ว นักเรียนยุวเกษตรอำเภอเมืองสงขลาฟื้นฟูประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวด้วยแกะที่ทุ่งนาบ้านด่านหมู่ที่สิบตำบลเกาะแต้วอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเพื่อสืบสานประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวด้วยแกะซึ่งเป็นวิธีการเกี่ยวข้าวของชาวนาในภาคใต้ตั้งแต่บรรพบุรุษโดยนำแกะมาแจกจ่ายให้กับนักเรียนยุวเกษตรกรที่มาเก็บข้าวในครั้งนี้พร้อมกับมีการสอนวิธีการใช้แกะเก็บข้าวอย่างละเอียดจากชาวนาเพื่อส่งเสริมให้เด็กๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้สัมผัสเรียนรู้ถึงการทำการเกษตรที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงรวมทั้งฟื้นวิถีลงแขกเกี่ยวข้าวด้วยแกะเพื่อให้เด็กๆได้เห็นถึงความร่วมมือความสามัคคีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันของคนในชนบทในอดีตที่แทบจะไม่มีให้เห็นในปัจจุบันรวมทั้งได้เรียนรู้และได้ประสบการณ์จริงจากการลงมือทำนอกห้องเรียนในขณะเดียวกันยุวเกษตรกรเมืองสงขลาบางส่วนที่มีความตั้งใจมาร่วมในการลงแขกเก็บเกี่ยวข้าวในครั้งนี้เนื่องจากที่ผ่านมาได้ร่วมกันหว่านและดำนาไปแล้วและในครั้งนี้จึงอยากจะมาเก็บเกี่ยวข้าวที่ตนเองนั้นได้หว่านดำนาเอาไว้โดยคิดว่าหากใช้แกะเก็บเกี่ยวข้าวแบบเดิมๆซึ่งตนเองไม่ถนัดมันจะเกิดความล่าช้าในการเก็บข้าวและหากใช้กรรไกรซึ่งทุกคนมีความถนัดอยู่แล้วคิดว่าจะทำให้การเก็บข้าวนั้นมีความรวดเร็วกว่าการใช้แกะซึ่งปัจจุบันการลงแขกเกี่ยวข้าวด้วยแกะมีให้เห็นน้อยมากโดยเฉพาะการทำนาปลูกข้าวสำหรับเก็บไว้กินเองในครัวเรือนตามวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวบ้านในชนบทซึ่งการลงแขกเกี่ยวข้าวด้วยแกะยังเป็นเอกลักษณ์ที่มีเฉพาะในภาคใต้เท่านั้น